ค่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านนะคะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านเนาะค่ะ เมื่อนี้แอดมินกา พาท่านผู้ชมมาฟังเลขสูตรนะคะ เลขซองเนาะค่ะบ่แม่นเลขสูตรขออภัยค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นได้เลขซองมาเนาะค่ะ กะสิได้เข้าไปฟังนำพระอาจารย์เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าเลขซองนี้ เข้าตลอดบ่พลาดเนาะค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีนำเนาะค่ะเบิกทรัพย์นาคีค่ะ เสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะ ค่ะทุกแนวทางมีความเสี่ยงค่ะ เข้าไปฟังเลขลับเลขซองเพิ่นนะคะ ว่าเพิ่นสิมาตัวใดงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 นะคะ งวดนี้ก็ เขาไปฟังเบิ่งเนาะค่ะแอดสิพาเขาไปหาอาจารย์เพิ่นนะคะ งวดที่แล้วก็เข้านะคะงวดที่แล้วเลขซองเพิ่นเข้าเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ส่งมาเพิ่งส่งได้เมื่อวานนี้เนาะค่ะเลขซอง ค่ะมื้อนี้ก็ เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะคะ ค่ะก็รู้สึกว่าพออาจารย์แล้วเนาะค่ะเนาะ กราบนมัสการค่ะปู่
ครับ ครับกราบนมัสการการครับผม ครับวันนี้ได้มีโอกาสได้มากราบนะครับ ขอพร ถือว่าวันนี้โชคดีนะครับ
วันนี้โชคดี
ครับผม
ฝนก็ไม่ตก
ฝนก็ไม่ตกอากาศดีดี
อากาศก็ดี
แต่ว่ากำลังสิตก
ครับผม
แต่ว่าบ่แน่พี่น้อง
<laughs> ลมแห้งๆ มืดฟ้ามัวดิน
อาจารย์บอกว่ามีเลขซองมาบอก
โอ้เลข
พอดีไอ้ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น
<laughs> อ่า
เอามาฝากเอามาให้ถวายเพิ่นเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นจะสร้างกำแพงวัดพี่น้อง
ครับ อ
ลูกศิษย์ลูกืหาเพิ่นเลยเอามา
ม
เอามาให้ปล่อย
ให้พระ มาปล่อย
ค่ะ
มาปล่อยให้ใช่ไหม
บด หา FC ท่านใดสิไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 หามีโชคมีชัยนำกัน
ครับผม อืม
ค่ะ
ก็สิ
ว่างอยู่บ่เสื้อเสื้อ
คือว่า
ครับ
ว่างก็ได้ค่ะปู่อันเดียวให้ตามที่มาที่ไปก่อนค่ะ
อาจารย์วางก็ได้ครับผม โอ้ ครับที่มาที่ไปเป็นแบบไหนครับทำไมมีตัวเลขนี้นะครับ
ไอ้ญาติโยมเพิ่นรอพระ
ครับผม
เราเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยโทรมาบอกว่า อาจารย์นั่นเสี่ยงเลขให้แหน่ซั่น384ซั่นแต่ว่าเพิ่นให้แต่สามตัวนี่ล่ะ
โอ้สามตัว
เออเพิ่นให้สามตัวแต่ว่าอันนี้อาตมามาตัดให้ให้มันเหลือสองตัว แล้วก็อันนี้52ที่จริงเพิ่นให้แต่สามตัวนี้
ที่เขาส่งมาให้เนี่ยนะครับอาจารย์
มีสามตัวนี้
โอ
กับ 52นี่แต่ว่าอันนี้ตัดให้แล้วเนี่ย
้
คือ 8384
ตัดออกสองตัว
มันสิตัดอีกตัวหนึงก็43นั่นน่ะ
สี่สาม
อื ม
อาจารย์ ตัดให้เลยก็ได้ครับผม
เพราะว่ามันมีเลขสามอันห้าตัวเพิ่นให้น่ะ เขาบอกมาน่ะ
โอ
ครับ
้
แต่เฮาตัดเอา
ครับ
ตัดสองตัวเอามันยังบ่เปลืองเงินหลาย
พระอาจารย์เพิ่นมาตัดให้
อืม
ที่จริงเงินเพิ่น
เลขมันมาแค่นี้
โยม เพิ่นมาให้สามตัวสามตัวนี้เพิ่นให้ตรงๆเลยเต็มๆเลย
อืมค่ะ
ครับ
อืม
คือ384กับ52
ครับ
คือความหมายมาให้อาจารย์เสี่ยงให้ด้วย
ใช่
ว่าตัวนี้จะมาไหม
จะมาไหม
นะครับ
เป็นเลขซองบ่ค่ะ
โอ้
เพื่อความแน่ใจ
เป็นเลขซอง
เขียนให้นำแหน่ค่ะว่าเป็นเลขซอง
ลูกศิษย์
อาจจะเขียน
เรียกเอา
ลูกหา
เขียนให้
อาจารย์แหล่อาจารย์แหล่เขียนให้นะครับ
แต่เลขลับพอละ
อาจารย์แดเขียนให้หน่อยค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นส่งมาให้พี่น้องเพิ่น
นอนหัวแต่ตื่น
พระอาจารย์เพิ่นใน
คิดบ่ออกดิ
สร้าง สิสร้างกำแพงวัดนะครับพี่น้องนี่คือผู้ใส่
อืม
อืม
ญาติโยมเพิ่นที่พระแล้วเพิ่นเห็น เพิ่นก็เลยว่าอาจารย์นั่น เพิ่นให้น้องเพิ่นเป็นพระนำกันล่ะเพิ่นโทรมาบอก
อื
ครับโอ
ม
เพราะว่าหมู่
้
โยมมันเป็นหมู่เดียวกันกับอาตมา
โอ้ครับผม
โยม
โอ้มือ แค่
มีโชคมีลาภนี่คือแม่ออก สายบุญเพิ่นก็สิช่วยสร้างกำแพงบ่ค่ะ
เพิ่นว่าซั่นล่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาอืม
เพิ่นว่าซั่นล่ะ เพราะว่าว่าหันเฮาไปซอยเพิ่นแล้วคือรอพระที่พระท่านซอยเพิ่นแล้ว
ครับ
อืม
หางบนำหมู่บ้านเฮานี่ล่ะก็บ่ได้หลายก็ได้พอประมาณอยู่
ครับ
ไปซอยเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าอาจารย์ลองเอาไปเสี่ยงให้ผมแหน่
อื
แต่ว่าเสี่ยง
ม
ผู้ชายเหรอครับ
ผู้ชาย อันผู้หญิงเห็นแต่ว่าน้องเพิ่นเป็นพระมันโทรมาบอก
อืม
น้องที่บวชพระอยู่นั่นเพิ่นก็หัวแต่บวชได้10กว่ามื้อนึงดอก
อืม
10กว่ามื้อเกือบ20มื้อล่ะแต่ว่าจั่งใดอาตมาบ่มั่นใจว่าเพิ่นบวช
แม่นี่เป็นคนส่งมาให้
แม่หญิงส่งมาให้น้อง
อืมเพิ่นก็อยาก
อืม
แล้วอาจารย์ชอบไหมครับ
ให้สร้างกำแพงเนาะ
นะ
ครับ
อาจารย์เนาะ
เลขสามตัวนี่บ่
ครับ
จักมันคือเสียงแบบผู้บ่ฝัน แล้วมันบ่เลขเจ้าของอาตมาบ่ค่อยสนใจ
อืม
อืม
แต่เลขเจ้าของน่ะฝันแล้ว
แต่ว่าก็มาแบ่งปัน FC
แบ่งปันให้ทางอื่นว่า
ค่ะ
รับเฉพาะว่า
รับเฉพาะ
ครับ
โอ้
เพราะว่าเพิ่นให้มาเสี่ยงได้ ไปวันที่9เนาะมื้อนี้วันที่12เนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
5 มื้อแล้ว3 มื้อแล้ว
3มื้อ
ครับ
เสี่ยง2คืนแล้วบ่ฝันดีอยู่
อืมจับไปใส่
อืม
มันฝัน
วิจารณญาณนะออกพี่น้อง
ครับส่งมา
เนาะ
เฮาพิจารณาเอาบอกว่าให้ไปฝันเอาโลด
ให้นะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะ ถ้าเลขอาตมาที่ให้ไปอาตมาก็ปวดหัว
ยังไม่ไล่อยู่
อันนี้มันเลขที่เห็น1
เลข
2 2ตัว3 8 3 8 4แล้วก็4 3นี่คืออาตมาตัดเอง
โอ้ครับ
ครับ
ตัดให้ซื้อง่ายๆ
ผม หรือว่าตัวเลขมันหลายเนาะ
อืม ครับ
มันหลายให้มันหลายตัวขึ้น
ครับ
ไปพิจารณาเอาแต่ว่า เลขอันของอาตมาสูตรเลขวิ่งเนี่ยคือเก่า
ยังอยู่
คือเลขซองนี่เพิ่นส่งมา384กับ52แม่นบ่ค่ะ
อยู่นี่
ครับผม
แม่น
ตัดเลนเอาเนาะค่ะสองตัว
ตัดเลนเอาตัดเลนเอา อันนี้ตัดให้เบิ่งเลยนี่ตัดให้แล้ว
เพิ่น ลูกศิษย์ส่งมาทางไกล
คือ อธิบายบ่ค่อยถูก
โทรมาบอกเลย
คือว่าเพิ่นให้มาเสี่ยงเบิ่งว่าฝันดีบ่แต่ว่าเข้าตลอดเนาะค่ะเนาะ
คนจะ <coughs> คนกับสางกันนะพี่กับสางกันนะพี่น้อง
พุ่นกระสร้างอันนั้นพุ่นกระส้ร้างศาลาการประเรียน
โอ
อืม
สร้างศาลาการประเรียนมานั่นแล้ว แล้วก็มารอพระใส่พระศาลาการประเรียน
อืม
บัดนี้รอแล้วเขาเจ้าไปเบิ่ง
ครับ
ครับอันนี้
นี่เขามีอยู่ย้อน
นี่ครับนี่
ได้ขอดูเลขของอาจารย์ครับ
อาจารย์มักนำเพิ่นบ่ค่ะเลขซองที่ส่งมา
มักอยู่ตัวเดียว
ตัวใด
โอ
ตัดออกแล้วเนี่ย้ 83ตัวเดียว
ค่ะ
อุ้ยอันนี้มันงวด
83 โอ
งวดงวดก่
ก่อนครับ
้อาจารย์เรา
อน
งวดก่อน
มัก 83
มันมีไหม
ค่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องคือเลขซอง
นะครับขออนุญาตส่องนะครับ มีเลขซอง
วงในส่งมาให้อาจารย์อยากให้สร้างกำแพงวัดให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งค่ะ
ครับผม
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็หวังดีเพิ่นอยากส่งให้เพื่อ สายบุญสาย FC มีโชคมีหมานเนาะค่ะเนาะ
รับเฉพาะ
นี่ครับพี่น้อง
ค่ะก็พิจารณาเบิ่งค่ะตัวเลขแนวทาง
มีงวดก่อนตัวนี้
โอ้ยงวดก่อนพี่น้อง
384กับ 52 ค่ะ
อุ้ย เดี๋ยวเด้อ ที่หาบริเวณ
เอานี่แหละครับเอา
เอาตัวนี้แหละครับตัวนี้
เลขซองนี่แหละครับ
พี่น้องตอนนี้
คนนะครับผมเป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ลมแห้งแห้งค่ะพ่อได้เลขซ่องฝนกะสิตกโหลดเนาะค่ะ
คือ มีญาติโยมได้ส่งมาให้ อาจารย์นะครับเนาะส่งมาให้ก็คือที่ส่งมาให้ก็มี
ค่ะสำหรับเลขซ่องเพิ่นเนาะค่ะถ้าชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะคือความหวังดีจากลูกศิษย์เพิ่นอยากให้อาจารย์ เอามาให้พี่น้อง FC เพื่อได้โชคได้หมานค่ะเพิ่นทางพุ่นเพิ่นก็สร้างวัดคือกันเนาะค่ะพ่อลูกศิษย์เพิ่นไปได้เลขลับวงในเลขซ่องมาว่าเข้าตลอดนะคะ ทางพุ่นก็ได้สร้างวัดย้อนเนาะค่ะก็บ่เอ่ยว่าวัดใดเนาะค่ะเพิ่นก็เลยส่งมาให้อาจารย์นะ อยากให้ทางพี่ได้เฮ็ดกำแพงคือกันเป็นลูกศิษย์นะคะที่ส่ง ไล่เขามาให้เป็นเลขลับเฉพาะวงในเลขซอง50,000มาแล้วนะคะงวด วันที่ 16 พฤษภาคม 2565 แต่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่แอดมินได้เลขซองของเจ้านี่ถือว่าเป็นเจ้าใหม่ค่ะ มาลงในช่อง YouTube นะคะกะจังไดกะให้โชคให้มานให้ปังๆเด้อค่ะ ให้ได้สมปรารถนาได้สร้างกำแพงวัดเด้อค่ะ ผู้ทรงเด็กมาก็ถือว่าเพิ่นกะหวังดีนะคะส่วนสิเข้าบ่เข้าก็ต้อง ฟังเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ในคลิปนี้เบิกทรัพย์นาคีก็ขอลงคลิปไว้ก่อนนะคะพ้อกันใหม่ให้สุกๆมันๆปังๆเด้อค่ะ คิดดีทำดีก็ให้ได้ดีเด้อค่ะท่านผู้ชมเฮาคิดอยากสร้าง วัดว่าสร้างบุญก็ให้ได้สร้างเด้อให้มีโชคมีลาภได้เฮ็ดได้สร้างนำกันสำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีงามๆค่ะ